เอาแมวแพ้เขาวะ
ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร
เมื่อกี้เขายิงมาสุดยอดอะทุกคน
แต่ไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไรเท่าไหร่แค่เข้าหัวเรียนหน่อย
เฮ้
ทำไมแคโรลีน่ามันดูเป็นแบบนี้วะเวลาใส่ผมที่ผมแบบ
โยมีการให้ดอกไม้กันนะคะเล็กน้อย
แล้วมัน
โอ้ยมีคู่เกย์ด้วยค่ะทุกคน
ให้ใครอ่ะ
สมองไปหมดแล้วพี่เรา
ให้พี่วินให้จานไงดอกไม้
สมองไปหมดแล้วพี่
เป็นเกย์กับเกย์นะคะคู่ ตายแล้ว
น้องก็จะนอนหลับอยู่ตรงนี้
พวกพี่ๆน้องจะสร้างแคนอีก12 ปีข้างหน้า
ถ้าหนูเป็นนักแคสเกมหนูสร้างให้ปะล่ะ
<laughs> ยังไม่รู้ไง ก็แม่อะ
ไม่ให้เป็นอะ ถ้าไม่ให้เป็นนักแคสเกมอะ
ก็มึงเล่นให้เก่งก่อนอ่ะเออจะไปร่วมด้วยช่วยว้า
เฮ้ย เขาไหวไปแล้วนะเราก็นอนเล่นนะ
อ๋อ พอยิงแล้วเธอก็แบบอะไรของเนี่ย
มีคนยืนนิ่งอยู่ตรงนี้
อะไรโอ้โอ้
เราจะไม่ลงนะทุกคนเราควรลงใช่ไหม
ชอบหมดเลย อยากมาสร้างกับผม
อ้าย
แม่
เอาตายได้ไงวะตัวนี้
โอ้ ย เออ
อ๋อพี่กูจะไม่รอดหรอ
ไหนวะ เออไม่เห็นหรอก
ไปชุบพี่ไม้นุ่นไปอ้าวเว้ยอะไรวะ โอ้ยเดี๋ยวเจ๊คานมาเจ๊ อาเจ๊ โอ้มาอยู่อ้าเฮ้ยโอ
เออ มันอยู่บนบ้านใช่ไหมบ้นหลัง
ตายเร็วก็แตก
คาบ้านทุกคน
เออเฮ้อ
พี่ฟิตตายแล้วเหรอ
ช่วยด้วยค่ะ
ตายตอนไหน
ช่วยด้วยช่วยดูด้วย
ไม่ต้องไปนะ
อุตส่าห์มีบุญคุณกับเขา ออกวงแตกเองก็ได้วะ
กำลังวิ่งไปช่วยอเจ้าตายแล้ว
โอ้โหก็วงมันบีบโคตรเร็วอ่ะ สุดท้ายก็ตาย หนูน่าจะซ้ำก่อนนะ เอาตายพอดีเลย ตายพอดี
ฉันรักเธอ
เธอไหน ตายแสงจันทร์ขายไอวอค่ะ ขายไอวอค่ะ
เรา สอง โอ้ย เดี๋ยว stop เอา
<laughs> อ่า
ก็จะไปยิงกัน
ไม่รับดอกไม้ค่ะ มีลูกเดียวเนี่ยเอาไหมเนี่ย
แจกดอกไม้นะคะอุ้ย
อ่ะ นี่ค่ะ
อุ้ย
โอ้ฮัลโหลมีใครเอาใช่ไหมคะเราทิ้งไว้นี่นะไปละ
มีข้างบนดูเลยค่ะ
โอ้แต่ก็วิ่งมาเก็บอยู่ดีปะ ฮะ ฮะ
อะไรของพี่เขาวะ พี่เขามาพี่เขายิงเลยอ่ะ
พี่มาซื้อลูกซองใช่ไหม
ปืมด้วยค่ะทุก
อ้าวสายเดียวว้าวสาย
คนลงมา เธอไปยิงหัวเขาไง
เขาเก่งมากเหรอเขาใช้ปืนพกยิงอ่ะอ้า สวยน้องเนี่ยเออยิงเท้ามันไปตาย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 เออแตกดิวะ อ้าเหลือ
ตัวเองแต่งเอง
หนูมัวแต่ซ้ำไอ้ตัวเนี้ยตายตายตายอ้าว อะไรวะ ไม่ไหวแล้วเด้เอ้ย
ไม่ไหวอ่ะ เอลห้าลูกครับเล่นแล้วนะโอ้โหคือเรา
ซื้อระเบิดหนึ่งลูกค่ะขายไอวอลค่ะหนึ่งลูก หนึ่งลูก20 บาท
แพง
เออ
เก็บดีนะ
ไม่ได้รวมกัน
เก็บฟรี
เอาไอ้หยังวะ
เอาไปเอาไป
เอาแต่ตามมาก่อนแล้วให้ อ้าว
ไอพีวีมันเก็บไปแล้ว
เอาตังมาต้องแจ้งตำรวจเอามา คุณตำรวจคะ คุณตำรวจ
ตำรวจไม่อยู่ตำรวจลาพักร้อนค่ะ
ไปหา ใช่เออเราเป็นตำรวจดีกว่าลืม
เนาะ
เราจะสร้างแคนมีใครจะเข้าไหมคะ
ไม่
อะไรอ่ะเขาเป็นคนสร้างไม่ใช่เหรอ ทำไมอยู่ดีๆจะมายึดอำนาจ
เขาเป็นคนสร้างไม่ใช่เหรอเขาชวนเธอสร้างนะ
ถ้าเขาจะสร้างเป็นของเขาอะเขาจะยึดตัวพวกนี้ไม่ให้หมดเลย
เออยังไม่ดีคะ
ไม่ไม่ยาไม่
ต้องยึดอยู่แล้วเปล่าวะ
ตาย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 
ในเกม Free Fire มันมีการสร้างด้วยเหรอวะ
แต่ว่าเขาเป็น พี่
เอ๊ะอ้าว
เขา
โอ้เรางงเลย
คือตรงนี้
ไม่ไม่ยา
เขาอยู่ส่วนไหนของโลกอ่ะ เขาอยู่ส่วนไหนของแมปดี
เดี๋ยวหนูแตกก่อน
เอ้เขาอยู่นี่ เขามีลูกซองเออลงไปดิน้อง
นี่ไอ้วางวิ่งขึ้นมาแล้ว
เขาขึ้นมาเร็วเอ้ยเอ้ยอ้าว
ชนะนะคะทุกคนขอให้ชนะนะคะ โอ้ยขอตัวนี้ดิขอตัวนี้ มือขอเด้อขอตัวนี้เด้อ
แกไม่ต้องมาร้องขอชีวิตกับฉันฉันไม่ให้
กูบอกว่าขอตัวนี้แล้วดูคนนี้เขายิงนะคะ ท่านผู้ชม
ใครมันยิงไอวอลเราวะ
เธอไม่ได้ยิงหรอก
พี่ฟีดอย่ายิง
ความกวนตีนของเรา
พี่ไปไม่ได้พี่กระโดด
โอ๊ยมันลงมาแล้วพี่มันลงมาแล้ว อะไรของเธอ
นี่นะซี่แสบอ่ะเออ
อะไรของเขา เอ้า
ชนะเฉยเลย เขาละงง
ก็อย่างเงี้ยก็แบบนั้นแหละ ก็ดูนะ
ละงงจริงๆ อ่าเริ่มซื้อไอวอลแจกค่ะแจกฟรีค่ะรวย
ทำไมพี่ชายกูเป็นไหมคะทุกคน
ก็ไม่รู้นะ
ดูสิ
เราไปทำอะไรเขาไม่พอใจหรือเปล่าถึงปิดไมค์อ่ะ
นั่นสิ
ไม่รู้หนูตอนนั้นหนูแกล้งเขาวะน่าจะใช่
ทำไมเราไปแซวเขามากเกินไปหรือเปล่า
เอ้ยหนูแกล้งเขาแน่ๆเลยพี่ไม้
เกี่ยว
หนูแกล้งเอาไอวอลให้แล้วหนูก็เก็บอ่ะ
ดิดดิดดิดมะเขือเทศ
ไอ้ เราจะพูดแบบ อ๋อ แบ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 
ตั้งไอวอลไม่ให้งงไปเลย
แบแบแบ
ตั้งให้พวกมันงงนะคะว่าหล่นตรงไหน
ไม่ว่าแล้วแบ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 
ปืนไหนเลิก เอตั้งให้
เฮ้ย จะเป็นบ้าเพราะ เล่นกับพวกมันเนี่ย พูดอยู่คนเดียว
อะไร
ไม่มา
เขาอยู่ข้างบน
ไม่มาอะไรเลยจะเสร็จไปให้แล้วคุยอยู่คนเดียว ประสาทจะกินเร็ว โอ้ยน่าช่วยเธอหมดได้นะ
อะไรวะเนี่ย
เราทำได้แค่
อ้าว
อืมยิงพี่
ทำยังไงโอ้โห damage เราโคตรแรงเลย
เอาหัวไปลูก
พี่มาดู damage พี่มาให้นะ
เหมือนแกล้งพี่วิทย์อะ พี่มาแล้ว น้องขอปัญญาก่อนนะ
เราก็โอ้โหโอ้โหจะรอดไหมนั่นอะ
พี่ฟิตกูไปไหนเนี่ย โอ้ยเราคือฮิวกันเร็วเกินบางทีอะทุกคน มันไม่ยุติธรรม พี่ต่อดิ เอากูลืมฮิวพี่ตัวเอง คุณพี่คะ น้องมาเร็ว
เราไม่เข้าใจว่ามันจะปาระเบิดออกมาทำเพื่อ
ผัวเมียคู่นี้นะมาเข้าหัวไปมึงอะ ปล่อยเมียตัวเองตายอย่างนี้เลยเหรอ
เขาขังพี่เราอีกแล้วอะ
อืมตายไป
เขาขังพี่พีชอีกแล้ว เขาเป็นคนที่เขาชอบขังใช่ปะ เฮ้ยใช้ปืนอะไรดีวะ ใช้ปืนอะไรก็งง
เราจะเป็นบ้าแล้วไอ้วะ เราสองคน คิดถูกคิดผิดนี่ได้
สุดท้ายก็เป็นบ้า
แต่เธอคิดเหมือนเราไหมพี่หนึ่ง
คิดเหมือนกันเลยนะปีสองเราเป็นบ้าแน่นอน
แล้วก็ว่างั้นแหละ
ใช่สองคนในบ้าน
เฮ้ยเอาไปอย่ามายุ่งกับเรา
เธอไม่รังเกียจคนบ้าเหรอ
เล่นคนเดียวก็เป็นเนาะ
เออ สมองไปหมดแล้วทุกวันเนี่ย เราต้องหัดคุยกับตัวเองไว้นะทุกคน
สวัสดีปีหนึ่ง
สวัสดีปีสองเอ้ยกูมีหนึ่งไม่ใช่เหรอเดี๋ยว
เดี๋ยวนะมันเป็นไอวอลนี่
ต้องปิดผิด
มันเป็นอะไรตรงนี้วะเนี่ย
จะปิดให้อ่ะ
แกดีมากปีหนึ่ง
บอกออก ได้
ปีหนึ่ง เขาอยู่ไหนกันอะปีหนึ่งปีหนึ่งเขาอยู่ไหนกันอะ
มาปีสองจะจำผิดชื่อหรือเปล่า
เออปีสองเขาอยู่ไหนกันอะ
น่าจะอยู่ตรงนั้นนะปีหนึ่ง
โอ้โหลงแล้ว
เราไม่ได้ฆ่าอะไรอ่ะปีหนึ่งลงมาเหอะปีหนึ่ง
ฉันว่า
ข้างหลังเรามี ก็บอกว่าข้างหลัง
ไม่บอกนะ
ก็บอกอยู่มึงฟังกูบอก เราขอพันยาก่อนนะปีสองไม่ปีหนึ่ง
ต้องทำแทนแบบว่า
ตายแล้วบีหนึ่ง
เราต้องหัดคุยกับตัวเองให้มากกว่านี้ใช่ไหม
เอ้า จบเกมแล้วเหรอบีหนึ่ง ไม่จบ
ยัง แบบนี้เราไม่ตายแน่นอนเลย ปีหนึ่งเราต้องตุนไอวอลไว้เยอะๆใช่ไหม ขอเห็ดหน่อย ขายเห็ดค่ะขายเห็ดขายเห็ดค่ะขายเห็ด
มีหนึ่ง เอาไปบุกกันเถอะบีหนึ่งเอ้าพี่ชายเราหายบีหนึ่ง
อ้าวมาแล้ว งง รู้สึกเราเป็นกล้วยหอมเนี่ย
ว่าเรา ไม่อยู่แบบขั้นประสาท
พี่ไม้หนูชอบดูมากเลยเรื่องเนี้ยกล้วยหอมจอมซนเนี่ย
ไง
พี่ไม้ก็
โอ้
พี่
โอ้ย
อะไรวะเนี่ยอู้ไอวอลรอบด้าน โดนยิงไอโดนยิงแค่60เอง
65กูลดครึ่งหลอด
โดนยิงหนูโดนยิงแค่60ไงแต่ว่ามันไอวอลรอบด้านเลยเมื่อกี้
บีหนึ่ง มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว ช่วยหอม มันโด่ดรมไม่อีกไหม
บีหนึ่งช่วยเราบีสองช่วยเราด้วย
บีบีมีอะไรแป๊บนึงนะบี
โอ้ระเบิดนี่ก็ไม่รอดแล้วเนี่ย
ตายยัง ยังไม่ตาย
ยัง โอ้ย
พี่ช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย ช่วยเองก็ได้วะ เออช่วยนะบีหนึ่ง ยังไม่จบ
โอ้ยหิวแป๊บ
เอ้าชนะแล้วเหรอบีหนึ่ง
ตอนไหนวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะบีหนึ่ง
กูบีสอง
ไอ้บีสอง
หลอนชื่อแล้ว
เราน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็น B1 B2 นะพี่ไม้
เออ
เดี๋ยวถ้าเราได้บัตรแล้วเราเปลี่ยนกัน
7 คิวอีกแล้ว damage แล้ว
โอ้ได้5 คิวอ่ะ